โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับเกม FIFA Online สี่ นะฮะวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่คนขอเข้ามาว่าให้ทำไอ้พาส่องให้จบนะมันมีตัวที่ไม่จบนะตอนนั้นผมก็ลงลิงก์ไปแล้วนะครับซึ่งลิงก์นี้นะฮะเหมือนเดิมครับผมจะแปะไว้ใต้คลิปถ้าสมมุติว่าคนที่จะเข้ามาดูเองนะฮะส่วนคนที่ยังไม่รู้นะฮะว่า FIFA อี เอ Sport Online สี่ Thailand เนี่ยผมอ่านผิดด้วยนะไม่เป็นไรครับก็ได้ลงนะฮะได้ลงรีวิวนักเตะด้วยนะครับซึ่งรีวิวนี้นะฮะจะเป็นทางด้านแอดมินเพจนะลงเอาไว้แล้วก็ให้เข้ามาอ่านกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้เลยครับไว้ด้านใต้ซึ่งตอนนั้นผมมาประมาณ ห้าหก ตัวนะที่เป็นนักเตะ อินดี้ราคาถูกราคาไม่แพงนะคราวนี้เราจะมาสี่นักเตะครับสายเล่นท่าห้าดาวบ้างครับราคาไม่แพงเหมือนกันนะซึ่งตอนนี้ไอ้พวกห้าดาวราคาเนี่ยไม่แพงเนี่ยมีเยอะกว่านี้มากนะราคานักเตะมันลงเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสี่ตัวที่ทางด้านเพจ อี เอ Sport FIFA Online สี่ Thailand ลงเอาไว้ดีกว่าครับว่าสี่ตัวนี้มีอะไรกันบ้างครับนะตัวแรกก็อย่างที่เห็นเลยครับปะไปกันเลยฮะ
สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ สลาตัน อิบราฮิโมวิกนะคะ ความคุ้มค่า ห้า ไลท์เลย ความเร็ว แปด กายภาพ แปด เลย แต่เกมรับ สอง นะคะ จบสกอร์ที่ แปด ส่งบอล เจ็ด เลี้ยงบอล แปด นะคะ กองหน้าระดับพระเจ้าชาวสวีเดน ปี nhd ที่หลายคนมองข้าม เพราะค่า Overall น้อย แต่ที่จริงแล้วถือว่าเป็นข้อดีมาก เพราะสามารถทำให้อัปเกรดได้อย่างง่ายดาย แถมค่าพลังด้านในยังจัดว่าโหดและครบเครื่องมากอีกด้วย จุดเด่นหลักๆนะคะ คือรูปร่างสูงใหญ่ มีความแข็งแกร่งสูงถึง แปดสิบสอง แถมยังมีความเร็วถึง แปดสิบเอ็ด นะคะ เลี้ยงบอลได้ดี มีความคล่องตัวพอประมาณ ส่วนเรื่องการจบสกอร์บอกได้เลยว่าโหดถึงโหดมากที่สุดนะคะ ยิงใกล้ ยิงไกล ยิงปั่นทำได้หมด สำหรับใครนะคะที่มองหากองหน้า เอฟ พี ไม่แรงราคาไม่สูง มีความสามารถรอบด้าน ครบเครื่อง ห้ามพลาด ยิ่งถ้าใครนะคะ อยากได้ไปใช้ลองท่าเอลทอร์นาโดนะคะ ให้พี่อิบราจัดได้ว่าตอบโจทย์มาก เพราะบวกห้าราคาน่าครบพอตัวเลยนะคะ อ่ะ ช่วยกดไลค์ให้เพจเขาหน่อยนะคะ ไปที่คนต่อไปเลย เกลสันมาตินนะคะ ความคุ้มค่าเนี่ย ห้าไลท์เลย ความเร็ว เก้า เลยนะคะ กายภาพ ห้า แต่เกมรับ สี่ นะคะ จบสกอร์ที่ หก นะคะ ส่งบอล หก เลี้ยงบอล แปด ค่ะ ปีกขวาคนใหม่จากทีมตราหมีนะคะ เอเลนติโกมาดริดนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเจอคนหยิบมาเล่นใน ranking บ่อยมาก เราจึงไม่พลาดนะคะ ที่จะหยิบมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้ถึงความโหดของเขากันนะคะ จุดเด่นหลักๆ คือความเร็วที่จัดจ้านมาก สปีดต้น แปดสิบแปด ความเร็ว แปดสิบเจ็ด แถมยังมีความคล่องตัวกับสมดุลที่สูงถึง แปดสิบเจ็ด เช่นกัน ทั้งความเร็วทั้งล้มยาก ตามจับยากสุดๆ ใครที่ชอบนักเตะเลี้ยงบอลดีๆ คนนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะนอกจากความเร็วแล้วนะคะ เรื่องของการยิงการจ่ายก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มีพลังแฝง outside foot shot จังหวะยิงยัดเสาแรกคมมาก สำหรับใครที่มองหาปีกดีๆ ตัวนี้ต้องโดนจริงๆค่ะ ยิ่งเอาไปใช้ท่าเอลทอร์นาโดยิ่งแจ่มมากเลย อ่ะกดไลค์นะคะ ไปที่คนต่อไป สเตฟาน เอลชาลวีนะคะ ความคุ้มค่า สี่ ไลค์เลย ความเร็วนะคะ แปด กายภาพค่ะ ห้า เกมรับ สาม จบสกอร์ เจ็ด ส่งบอล หก นะคะ แล้วก็เลี้ยงบอล แปด ค่ะ เอลฟาโลปีกซ้ายตัวโหดจากทีมหมาป่าโรม่านะคะ ที่มีข้อดีมากกว่าหน้าตาและทรงผม เพราะความคม ความพลิ้ว และลีลาจัดจ้านไม่แพ้ตัวอื่น จุดเด่นหลักๆนะคะ คือความเร็ว ความคล่องตัว และการจบสกอร์ที่โหดมากนะคะ มาพร้อมพลังแฝง Finesse Shot เรื่องลูกปั่นหายห่วงเลยค่ะ เรียกได้ว่าแม้ค่าพลังหลายๆ จุดจะดูน้อยไปหน่อย แต่ในเกมนั้นคนละเรื่องค่ะ ใครที่กำลังมองหาปีกราคาย่อมเยา อย่ามองข้ามพี่เอลชาลวีคนนี้นะคะ พอ เอฟ พี แค่ แปด แถม Overall ไม่สูงมาก จับไปอัปเกรดใช้งานได้สบาย ยิ่งถ้าใครอยากเล่นท่าเอลทาโรโด ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ อ่ากดไลค์นะคะ ไปที่คนถัดไปเลย แวงซองอบูบาคานะคะ ความคุ้มค่า สี่ ไลค์ ความเร็ว เจ็ด กายภาพถึง แปด เลย แต่เกมรับ สอง นะคะ จบสกอร์ เจ็ด ส่งบอล หก และเลี้ยงบอล เจ็ด ค่ะ กองหน้ารถถังที่ใครได้ลองแล้วจะติดใจนะคะ ถึงแม้ว่าค่าพลังจะดูไม่สูง และไม่โดดเด่นมาก แต่การใช้งานจริงๆแจ่มสุดๆค่ะ จุดเด่นหลักๆอยู่ที่ความแข็งแกร่งและรูปร่างที่หนาเอาเรื่องจะเบียดจะไถได้หมดในส่วนของความเร็วก็ไม่ได้น้อยนะคะ ค่าพลังส่วนใหญ่ค่อนข้างสมดุล ครบเครื่องประมาณนึง ใครที่มองหากองหน้าหาช่องดีๆ ราคาถูกๆนะคะ ห้ามพลาด เพราะถึงจะตัวใหญ่แต่ก็ไม่เทอะทะ เล่นท่าเอาเรื่องอยู่ ใครอยากได้ไปใช้ลองท่าเอลทอราโดตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะ อ่ะกดไลค์ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอเคครับผมสำหรับ สี่ ตัวนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะก็อย่างที่บอกครับนะครับฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าอยากเป็นกำลังใจให้มากๆนะครับ แล้วอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ